สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันในเกม MapleStory N กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ มากลับมาเล่นตัวเก่าตัวดั้งเดิมของเรากันอยู่นะครับ สังเกตนะครับเลเวลจะไม่ไปไหนเลยนะ เลเวลจะอยู่แบบเนี้ยนิ่งมานานแล้วนะครับ มาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ เนื่องจากว่า ไม่ได้เล่นเลยครับ เอาจริงๆเราก็แค่มาวนบอสนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพูดถึงเรื่องของการวนบอส แล้วก็เรื่องของ การฟาร์มนะครับ ซึ่ง ถามว่าตอนนี้ <laughs> อะไรดีนะครับ ต้องถอนหายใจเลยครับว่าไม่ดีทั้งคู่เลยนะครับ ไม่ดีทั้งคู่เดี๋ยววันนี้จะเล่าไปเรื่อยๆให้ฟังแล้วกันเนาะ นะครับ ถ้าใครตีบอสช่วงนี้นะครับ ลองอย่างแรกก่อนเนาะเรา แยกระหว่างการตีบอสกับการฟาร์มเนาะถ้าใครมีเวลาเล่นทั้งสองแบบเนี่ยมันก็ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดใครเลือกที่จะแบบเฮ้ย เอาตัวมา วนบอส ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งที่ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยถือว่าใช้ได้ดีมากนะครับ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ย การวนบอส ต้องบอกว่า เปอร์เซ็นต์ต่ำมากนะครับ เปอร์เซ็นต์ต่ำมาก คือสมมติว่าวันนี้เราลุ้น raffle ละ เราได้ลุ้นเลยนะ บางครั้งจะไม่ได้ลุ้นด้วยซ้ำนะครับวันนี้ได้ลุ้นพออีกวันหนึ่งปรากฏไม่ได้ละอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือมันจะมี raffle การลุ้นอยู่2รอบเนาะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาเป็นว่าโดยสรุปก็คือเปอร์เซ็นต์มันลดลงมากมากๆเลยนะครับ มากๆเลย ผมก็เลยตอนแรกนะครับมีแผน นะครับผมมีแผนว่า กะว่าเดี๋ยว ไอ้เรื่องของการวนบอสเนี่ยผมจะไปปั้น ตัว Marksman ตัวที่2นะครับ เพราะว่า อยากจะตีบอสได้ไวหน่อยนะครับ มันจะทำให้เราได้ไปทำคอนเทนต์อื่นๆบ้างนะครับ แต่ปรากฏว่า ไม่ work นะครับ คือหลังๆเนี่ย มันได้น้อยมาก ได้น้อยแบบน้อยจริงๆนะครับ น้อยจริงๆนะ บางวันเนี่ยได้แบบ เฮ้ย เราตีตั้งเยอะอะ แล้วสรุปได้หลักพันอะเงินเนโซได้หลักพันจากปกติ เราจะได้หลักแสนเนาะต่อตัวนะครับ ต่อตัวนึงประมาณหลักแสน แต่ว่าหลักแสนเนโซนะ แต่ว่าพอตอนเนี้ยบางวันเหลือหลักพันครับ จริงๆ บางวันอาจจะมีหลุดบางวันมาหลักแสนบ้างแล้วแต่วันนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ประมาณเฉลี่ยอยู่ประมาณหลักหมื่นแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้เยอะเลย ตัวเนี้ยนะครับ อย่างผมเล่นตัวนี้เนี่ยนะครับ อาชีพฮีโร่เนาะก็ จะ ผมจะตีบอสแค่3ตัว เพราะว่า ผมขี้เกียจไปเสียเวลาตีหลายๆตัว คือเนื่องจากตัวฮีโร่เองเนี่ยนะครับ damage เขาไม่ได้เยอะมากนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราเอาเวลาตัวเนี้ยไปเล่นตัวอื่นดีกว่านะครับ โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวนะ ผมพูดไปเดี๋ยวก็จะลืมด้วยลืมกด นะครับ เพราะนั้นพอเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะมันได้ลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆนะครับ มีส่วนหนึ่งแน่นอนครับมาจากพูด้วยนะครับแล้วก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้าใครไปซื้อตัวมาวนบอสนะครับ ถ้าจะเก็บไว้ถ้าถามว่ายัง work อยู่ไหมณตอนนี้นะผมมองว่าไม่ work นะครับขนาดไปดู คนที่แบบ ซื้อตัวคือมีเงินเลยนะครับกะว่ามาซื้อตัวแล้วมาวนบอสเนี่ย นะครับ เขาคำนวณว่าต้องใช้เงินนะอยู่ราวๆประมาณสัก10 15ถึง20เนโซ นะครับ20 ล้านเนโซนะ จากคือตั้งแต่ซื้อตัวละครนะครับ จนไปถึงซื้อของครบเซตเพื่อไปตีบอสเนี่ยนะครับแล้วซึ่งวันหนึ่งเนี่ยตีบอสเนี่ยมันได้ไม่ได้เยอะมาก นะครับ ก็ ลองคำนวณแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าจะคืนทุนจริงๆถ้าเราจะคิดว่าจะคืนทุนจริงๆก็น่าจะ เกินน่าจะมีหลัก2เดือนได้นะครับหลัก2เดือนได้เลยนะครับ ในทางนี้ทั้งนั้นคือเราคำนวณที่เวลาเล่นอยู่ราวๆประมาณสักวันหนึ่งแล้วราวๆประมาณสัก3ชั่วโมงนะครับ ก็คือเอาหลักทั่วๆไปที่คนอื่นเขาเล่นกันเนาะก็คือประมาณเนี้ย 3-4 ชั่วโมงโดยประมาณเนี้ย ก็อาจจะอยู่ประมาณสัก60วันขึ้นไปถึง จะคุ้มกับ การลงทุนไปราวๆ10 ล้านถึง20 ล้านประมาณนั้นนะครับเนโซนะ คราวนี้ ผมยืนผิดตำแหน่งขอโทษที คราวนี้ มาพูดถึงการฟาร์มกันบ้าง การฟาร์มณปัจจุบันเองเนี่ยนะครับ เพื่อนๆถ้าลองไปฟาร์มดูเนี่ยจะรู้ว่า ใน1ชั่วโมงเนี่ยสมมติเพื่อนๆลองฟาร์มไป1ชั่วโมงเนี่ยแล้วลองสังเกตจากเมื่อก่อนเนี่ยจะรู้เลยว่ามันได้ไม่เท่าเดิม นะครับมันได้ไม่เท่าเดิมโอเคล่ะบอกว่าเนโซต่อ ที่มันตกมาเนี่ยมันได้นะมันได้เท่าเดิมจริงนะต่อเหรียญนะ ใน map เดียวในแบบเดียวกันนะใน map เดิมนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ไม่เหมือนเดิมก็คือ pool ครับ pool มันหมด นะ pool มันหมดเราลองไปสังเกตได้ครับแล้วก็ ถ้า pool หมดเนี่ยแน่นอนนะครับว่าเราตีไปเราก็ไม่ได้ตังค์ นะครับ ตีไปเราไม่ได้เหรียญเนโซนะเราก็ต้องรอจังหวะที่เขาเติม pool ใช่ไหม ซึ่งณปัจจุบันเนี่ย ต้องบอกว่า pool เนี่ยมันลดลงเรื่อยๆนะ ลดลงเรื่อยๆแล้วนะครับ แล้วคาดการณ์ว่าน่า จะลดลงไปเรื่อยๆจนหมด นะครับ คือต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้าเทียบว่า แล้วอ่ะคราวนี้มีการคาดการณ์แล้วกัน มีการคาดการณ์ว่าแล้วมันจะดีขึ้นไหมอย่างเงี้ยถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย เล่นไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ มันก็จะ ผู้เล่นก็จะหายหมด เพราะว่าทุกคนหลายๆคนที่เข้ามาเล่นในเวอร์ชันนี้นะ ต้องบอกว่าเวอร์ชันนี้นะครับ เพราะจริงๆแล้วMaple Story เนี่ยมันมีหลายเวอร์ชัน ที่เป็นเวอร์ชันนี้เนี่ยของ MapleStory N เนี่ยนะครับ ผมเชื่ออย่างมั่นใจเลยว่าหลายต่อหลายคนแล้วกันไม่ทั้งหมด หลายต่อหลายคนเล่นเวอร์ชันนี้เพราะต้องการ earn นะครับ เพราะว่ามันเป็น NFT คือเวอร์ชันนี้มันไม่เป็น NFT มันก็มี ถูกไหมครับเดี๋ยวผมขอเล่นไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวผมขอเล่นตัวที่2ไปด้วยนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่จบแน่ๆนะครับ โอเค ไป มา ตัวที่2นะครับ ผมเล่นไปด้วย พูดไปด้วยเนาะ ดูดิเห็นปะเราจะเห็นว่าเนี่ยผมไม่ได้เยอะเลย แล้วดูดิ เดี๋ยวดูนะ ผมได้อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาสรุปกันเลย เมื่อกี้ได้ประมาณสัก 7-8 พันมั้ง หมดแล้วครับ เห็นไหม ผมอะตีถามว่าผมตีกี่ตัว ตัวนี้ผมจะตีอย่างนี้ ผมเปิดให้ดู ผมอาจจะตีไม่เท่าคนอื่นนะครับ เพราะว่าผมอาศัยความเร็วด้วย คือผมต้องการจบเร็ว แล้วก็ มีเวลาเล่นน้อยนะครับ อย่างนี้ ผมจะตี บล็อก1ตัว ซากุม2นะ3ฮอนเทล4คิล่า5เดี๋ยวนะแป๊บนึง5วอลิออนนะครับ5ตัวแล้วนะ5ตัวแล้วก็ตี แป๊บหนึ่งนะ เปิดรูปดีกว่า อันเนี้ยผมจะตีอีก3ตัว1 2 3ตัวนี้นะครับก็จะกลายเป็นทั้งหมด8ตัวผมตีอยู่8ตัวเนี่ย นะครับทุกวัน นะครับแต่ว่า ถามว่าทำไมไม่ตีไอตัวที่มันเป็นมังกรดิน มังกรหินนั่นแหละมันช้าครับเพราะว่า damage ผมน้อยนะครับมันช้า ก็เลยตีอยู่ประมาณ8ตัวเห็นป่ะได้เงินแค่นี้เองเนี่ยลองดูดิ ได้เงินอยู่หลักพันเองอ่ะอันนี้คือการ วนบอสนะครับผมก็เลยตอนแรกอ่ะมีโครงการว่าจะเพิ่ม ตัวละครอีกตัวนึงด้วยนะแต่ว่าทำไปทำมาไม่เพิ่มละ แล้วตอนแรกกะว่าจะปั้นตัวนี้แบบยาวๆแบบ170เหมือนกันนี่เป็นตัวรองนะ กะว่าจะปั้น170เพราะจะตีง่ายขึ้นจะตีเร็วขึ้นใช่ไหมครับตีแรงขึ้นมันก็จะจบบอสได้ไวขึ้นปรากฏ ขี้เกียจปั้นละนะครับขี้เกียจปั้นละ แต่ไม่ได้แปลว่าจะเลิกเล่นนะครับ เกมนี้ผมเล่นเรื่อยๆ เพราะอย่างที่บอกคือเรามาเป็นสายฟรีเนาะหรือสายเติมน้อยเนี่ยนะครับ ตอนนี้ณปัจจุบันผมเล่นแล้วผมก็พูดตรงๆ อันนี้เราเล่าตรงๆเนาะเราเล่นแล้วเราก็กำไรไปแล้วล่ะนะครับ ก็เลย ไม่ได้ซีเรียสนะไม่ได้แบบเฮ้ยต้องตามทุนให้ทันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางคนเนี่ยมาแบบว่า มาแบบเติมเยอะมากนะครับ แล้วก็แบบเฮ้ย ต้องเล่นทุกวัน เพราะถ้าไม่เล่นวันไหนเนี่ยนะครับ วันนั้นคือนั่นแปลว่าคุณจะหายไป1วัน นะครับคุณจะขาดทุนไป1วันอะไรประมาณนั้นนะครับบางคนก็เลยต้องเล่นทุกวันเลย นะครับ เพราะว่าบางคนยังไม่คืนทุนไงเขาก็เลยต้องเล่นทุกวัน นะครับแต่ว่าอย่างเราเองไม่มีทุนเนาะ อาจจะมีทุนช่วงแรกๆแหละที่แบบผมเติมมาเพื่อซื้อเพื่ออะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยแต่ตอนนี้ณปัจจุบันก็เลย ไม่ได้เติมแล้วแล้วก็ ตอนนี้ ถอนอย่างเดียวตอนแรกผมมีแผนอีกผมลืมเล่าให้ฟัง ผมมีแผนถ้าดูคลิปก่อนๆของผมอ่ะผมบอกว่าผมทำเงินได้น้อยใช่ไหมครับในแต่ละวัน ผมกะว่าผมจะเก็บประมาณสักล้านนึงล้านกว่าๆแล้วผมไปซื้อของมาปั้นแบบมาใส่ให้ตัวนี้เลยใส่ให้ตัวนี้โดยเฉพาะเลยเอาใส่สักครบเซตก็พอละนะครับก็น่าจะ ผมว่า M 2M เนี่ยก็น่าจะเพียงพอนะ แบบไม่ต้องเยอะนะแล้วเดี๋ยวมาตีบวกทีหลังเอาให้มันครบเซตก่อน เอาให้มันได้ออฟ ของชุดเซตของมันก่อนแค่นั้นเอง นะครับ แต่ปรากฏว่า ตอนนี้วนบอสมันไม่มีประโยชน์ นะครับมันได้น้อยเกินไปครับซึ่งเราซื้อมาแล้วเราคำนวณเงี้ยสมมตินะผมได้แบบวันนี้ 8,000 บางวันอาจจะได้ 20,000 บางวันได้ 40,000 อะไรเงี้ยถ้าโดยเฉลี่ยแล้วมันอยู่ประมาณสักแถวแถว 20,000 สมมตินะเฉลี่ยนะแถวแถว 2-3 หมื่นเนี่ย ผมไม่คุ้มครับไม่คุ้มที่จะไปลงทุน 1M 2M เพื่อมาใส่มันก็เลยแบบไม่เอาดีกว่า คือถามว่า ไม่ได้แปลว่าจะทิ้งตัวนี้ไม่ได้แปลว่าจะขายตัวนี้นะครับเรา โดยสรุปแล้วกันที่ผมพูดมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการตีบอสหรือการฟาร์มเนี่ย ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าเดี๋ยวจะมีการอัปเดต patch ใหม่เป็น patch ใหญ่ นะครับนั่นก็คือตอน คลาส5มานะครับ คลาส5มาเราจะเห็นชัดเพราะตอนนี้นะปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีแค่บางคนเรียก job 4หรือบางคนเรียกคลาส4นะครับผมก็จะเรียกตามบางคนนะที่เรียกว่าคลาสตอนนี้มันเป็นคลาส4อยู่ใช่ไหมครับเดี๋ยวตัว skill คลาส5มันจะมานั่นแหละครับมันจะขึ้นไปอีกอันนั้นเนี่ยเขาคาดการณ์ว่า อันนี้ผมฟังมาอีกทีนึงเนาะอาจจะไม่แน่ใจว่าจริงเท็จยังไงแต่ว่า คิดว่า ตอนนั้นเนี่ย เขาน่าจะเติม pool มากขึ้นเพื่อกระตุ้นคนกลับมานะครับ เพราะว่า คนเริ่มลดลงนะครับ คนลองดูตอนที่เราเข้าเกมก็ได้นะครับ หลังจากที่มี การเอา อาชีพใหม่เข้ามานะครับ 6 อาชีพเนาะ นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเซิร์ฟเวอร์เต็มตลอดนะครับเซิร์ฟเวอร์เนี่ยหลอดจะแบบเต็มตลอดเลยนะครับ อาจจะมีว่าง บาง channel นะครับ แค่นั้นเอง แต่ว่าตอนนี้ถ้าเราไปดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเข้าช่วงเย็นที่แบบช่วง peak ๆเนี่ยก็ไม่เต็ม หรือว่ายิ่งเข้ากลางวันนะลองเข้าไปดูครับ ช่วงกลางวันบ่ายๆเนี่ย คนน้อยมากครับ คนน้อยแบบน้อยเลยนะครับ แบบครึ่งหนึ่งเองอะนะครับ เพราะนั้นเนี่ยคนหายไปเยอะมาก คนหายไปเยอะจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าคลาส5มาเนี่ย คนน่าจะกลับมา เล่นนะครับ คนน่าจะกลับมาเล่นพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ pool มันก็ลดลงลดลง แต่เขาก็ยังไม่ได้ใส่ไม่ได้อัปเดตอะไรมากมาย ก็คาดการณ์ว่าเดี๋ยวเขาจะ เติม pool จริงๆอ่ะก็คือช่วงที่คลาส5มานะครับ ประมาณนั้น แต่ถามว่าเกมจะไปต่อได้ไหม จริงๆอ่ะตัวเกมเลยนะไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินนะครับ ตัวเกมอ่ะมันไปต่อได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันมีอะไรที่อัปเดตอีกเยอะเลย นะครับ แล้ว Maple Story มันเป็นเกมที่เปิดมาอย่างยาวนาน นะครับ ต้องบอกว่าเรียกว่าเป็นเกมที่ฆ่าไม่ตายเหมือน Ragnarok อะครับ มาสามารถเปิดแล้วมีคนเล่นตลอดนะ Maple Story ก็เหมือนกัน ก็มีคนเล่นตลอดเหมือนกัน นะครับ แล้วผมว่าตัวเกมเองเนี่ย ก็สนุกอยู่นะ ก็สนุกอยู่นะครับ เนื้อเรื่องต่างๆ ก็มีให้เล่นพอสมควรเลย คอนเทนต์ก็มีพอสมควร นะครับ แต่โอเคแหละ มันอาจจะมีเรื่องของ เหรียญนั่นแหละนะครับ ที่มันจะเป็นตัวฉุดรั้งตัวเกม นะครับ เพราะเราปฏิเสธไม่ได้เนาะคนที่เข้ามาเล่น เกมส่วนหนึ่งคือมาต้องการ earn ผมเป็นส่วนหนึ่งในนั้นนะครับ ผมเองเนี่ย ไม่เคยเล่น Maple Story มาก่อนนะครับ แต่พยายามไปศึกษา เวอร์ชันอื่นๆ แล้วก็ศึกษาเกมที่มันเป็นเวอร์ชันเก่าๆมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ เคยเปิดมาแล้วต้องหลายปี 7 ปี 8 ปีอะไรเงี้ย ไปดูมาด้วยนะครับ ผมว่ามันเป็นเกมที่สนุกนะ และส่วนหนึ่งที่ผมเข้ามาเล่นเนี่ย พูดตรงๆเลยก็คือมันเป็นลักษณะของ NFT นะครับ ก็เลย อยากลองเล่นดูนะครับ บวกกับตอนนี้มันไม่ค่อยมีเกม NFT ไหนที่มัน เล่นแล้วสนุกอะเล่นแล้วมี gameplay แบบเนี้ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบลักษณะเหมือนแบบ เกมใน Telegram อะนะครับ ซึ่งมันทุกคนก็รู้อยู่เนาะว่ามันเป็นเกมลักษณะแบบไหนนะครับ มันไม่ได้มี gameplay แบบลักษณะแบบนี้เนาะ อันนี้ชัดเจนนะครับ คราวนี้มันมีอีกเกมหนึ่งที่ผมพยายามเล่นอยู่แล้วก็ ไม่ได้ทำคอนเทนต์สักที นะครับ นั่นก็คือโลฮาน2นะครับ หรือโลฮาน2นั่นแหละนะครับ เพิ่งเปิดให้เล่นเองนะครับ แต่ว่า ดันมีปัญหา มีบั๊ก ของตัวเกมเกิดขึ้น แล้วก็มีดราม่ากันด้วยนะครับ เรื่องของการ rollback นะครับ การ rollback เนี่ยนะครับ ไม่ดีสำหรับ เกมใหม่แล้วกันเนาะ เพิ่งเปิด มันก็เลยมีดราม่าเล็กๆแหละ นะครับ ผมคงไม่ได้พูดถึงเกมนั้นเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราอยู่กันเกมนี้เนาะ แต่ว่าแค่เล่าให้ฟังเฉยๆว่ามันมีดราม่าเรื่องประมาณนี้แหละ นะครับ ก็น่าเสียดายเกมใหม่นะ เกมใหม่ภาพก็ ไม่ได้ถึงกับแย่ คือภาพก็กลางๆในแบบเป็นเกมสมัยใหม่ สมัยเนี้ยแหละ อีกเกมหนึ่งที่ผมสนใจนะ แต่เสียดายมันไม่ได้มาอยู่ในรูปแบบของ NFT เนาะ น่าจะเป็นเกมLevel 2 อ่ะ นะครับ อันนั้นน่าสนใจ นะ น่าเล่นมากเลย น่าเล่น น่าเล่น ภาพสวยมาก ภาพสวยแบบ ภาพสวยจริงๆเลยอะ แล้วก็มีเนื้อเรื่อง มีสตอรี่แบบน่าสนใจ แต่ว่า ไม่ได้มาในรูปแบบของ NFT เสียดาย คือถามว่า เฮ้ย จำเป็นต้องเป็น NFT ไหม จำเป็นต้องเป็น Play to Earn ไหม ณ ปัจจุบันผมว่ามันเป็นสิ่งที่เอาไว้ดึงดูดผู้เล่นได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันทำเท่ากับว่ามันเป็นตลาดกลาง มันทำให้คนเอาไปเทรดในตลาดกลางได้ และเหรียญมันก็มีมูลค่าของมัน อะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย แต่สิ่งหนึ่งที่มัน control ไม่ได้ก็คือการ earn ออกมา พอมัน earn ออกมาจากในเกมใช่ไหมครับ ข้อเสียคือมูลค่าของมันเนี่ยมันตกลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้คือข้อเสีย นะครับ มันไม่สามารถ ที่จะคุม เงินได้ นะครับ เกมไหนก็เกมนั้นครับ เป็นเหมือนกันหมดนะครับ ยิ่งวันก็ มูลค่าเหรียญก็ลดลง ไปดูก็ได้ครับเกมนี้ นะครับ ไปดูราคา NXPC ก็ได้ครับ ไปดูราคาดูกราฟดู ตอนนี้ค่อนข้าง คือตั้งแต่วันแรกที่เปิดนะครับ จนถึงปัจจุบันก็ลดลง ลดลง ลดลงไปเรื่อยๆครับ <coughs> เพราะอย่าลืมว่า NXPC กับ Neso เนี่ยมันแลกได้ตรงๆ ถูกไหมครับ แล้ว Neso มาจากไหนอ่ะ ก็มาจากการ generate หรือ pool นี่แหละนะครับของตัวเกมเอง ถูกไหมครับ แน่นอนนะครับ เมื่อมันแจก มันก็ต้องมีมูลค่าของมันก็ต้องลดลงไปเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ จนกว่าจะมีการถูกใช้หรือมีการ ซื้อหรือมีการซื้อกลับเข้าไป อันนี้ไม่แน่นะครับ แต่ว่ายากครับ ยากยากจริงๆ เพราะฉะนั้น NXPC ก็เลยลงไปด้วยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติเนาะ เพราะมันเป็นอัตราส่วน เท่าเดิมตลอดเนี่ย ก็ต้องทำใจครับ เกมแบบนี้ ผมมาตีด่านเนี้ยฮิลล่าเนี่ยผมไม่ได้แบบไม่ได้ตั้งใจตีมากนะ เพราะว่ามัน ผมเล่น easy อ่ะ มันก็เลยแบบว่าไม่ต้องตั้งใจมากครับ มันตายเท่าไหร่ก็ได้ ผมก็เฉยๆ ก็ เล่นไปคุยไปครับ คือผมไม่มีอะไรจะพูดเกี่ยวกับตัวเกมเท่าไหร่ เพราะว่ามันก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเล่นกันไปหมดละ ผมอะมาทีหลังชาวบ้านเขาด้วย คือแค่มาวนบอสเฉยๆ นะครับ ตอนนี้คนอื่นเขาจะเลเวล 200 up ทั้งนั้นแหละนะครับ แต่ผมก็ อยู่ประมาณนี้อยู่นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้รีบนะครับ แล้วดูแล้วเนี่ย มูลค่าของตัวเกมเมื่อมันลดลงเนี่ยนะครับขอโทษทีมูลค่าของตัวเหรียญเนี่ย มันลดลงเนี่ย มีแนวโน้มที่หลายคนเนี่ย จะย้ายเกมไปเล่นนะครับ ผมเหมือนกันถ้าเกิดสมมุติว่า มันไปต่อไม่ไหวจริงๆ ก็คงต้องเปลี่ยนเกมเล่นเหมือนกัน แต่ว่าถามว่าเสียดายไหมเสียดายครับ แต่ว่า มันไม่มีเกมไหนอยู่แบบจีรังยั่งยืนนะครับ อย่างเกม มีดอะที่ผมเล่นอะนะครับ เป็นเกมแบบ ปลูกผักทำฟาร์ม เลี้ยง วัวเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูอะไรประมาณนั้นนะชอบแนวนั้นนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ เมื่อเกมมันไปต่อไม่ได้ครับเราก็ต้องเลิก ผมเลิกอ่ะผมเล่นตั้งแต่วันแรกที่เปิดจน เกือบจะปิดตัวเกมแล้วอ่ะนะครับผมเลิกก่อน ครับคือตอนนั้นอ่ะพูดง่ายๆคือใช้คำว่าเล่นต่อวันแล้วไม่คุ้มอะครับไม่คุ้มจริงๆไม่คุ้มจริงๆไม่คุ้มเลยนะครับก็เลยสุดท้ายก็เลยออกขอโทษทีก็เลยเลิกเล่นพอเลิกเล่นไปสักพักเดียวครับหลังจากนั้นก็ ตัวเกมก็ปิดนะครับเพราะว่า จริงๆอ่ะมันจะมีเรื่องของคอนเทนต์ที่บอกว่าเฮ้ยจะเอาเข้ามาจะเอาเข้ามาเตรียมตัวละ ปรากฏว่าผ่านไปหลายเดือนละเดือนแล้วเดือนเล่าก็ไม่มีอัปเดตไม่เอาเข้ามาสักทีนอกจากไม่เอาเข้ามาแล้วเนี่ยคอนเทนต์อื่นก็ไม่มีเลย นะครับ แล้วก็ community ก็เริ่มเงียบลงเริ่มหายเริ่มคนเริ่มหาย อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วตัวเกมเอง ทาง GM เองก็ไม่ค่อยตอบไม่ค่อยมาแก้ปัญหาอะไรต่างๆนะครับ เหมือนปล่อยจอยแล้วสุดท้ายมีข่าวเรื่องของการเทคโอเวอร์หรือยังไงสักอย่างนึงแหละ นะครับก็คือเหมือนขายตัวเกมให้กับบริษัทอื่นไปสุดท้ายแล้วก็ ผมก็เลยออกตอนนั้นนะครับก็เลยเลิกเล่น พอเลิกเล่นก็สักพักเดียวครับเกมก็ปิด นะครับเสียดายมากครับเป็นเกมที่ผมชอบและผมรักมาก นะครับ แล้วก็ โลโก้ ของช่องเนี่ย ผมก็ยังให้เกียรติตัวเกมนั้นอยู่นะ ผมก็ยังโอเคกับ ประสบการณ์ที่ผ่านมาอยู่ผมก็ยังเอาตัวละครผมนั่นแหละ นะครับเอามาเป็นรูปโปรไฟล์ของตัวช่องนะครับผมยัง เอาเป็นว่าเป็นเกมแรกแล้วกันที่ผมทำช่องจนผมรู้สึกผมผูกพันกับมันเพราะผมเล่นมาเป็นปีอ่ะปีกว่าเนาะเกมนี้เหมือนกันก็เล่นจนกว่าจะไม่ไหวจริงๆอ่ะนะครับก็ค่อยเลิกค่อยว่ากันอีกทีนึง นะครับ ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมเล่นอีกตัวหนึ่งก็น่าจะรู้ผลแล้วล่ะว่า เงินจะเป็นเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ถามว่าอ่ะแล้วแผนปัจจุบันเล่นยังไงแผนปัจจุบันทำไง นะครับแผนปัจจุบันนะครับ1เลย นะครับผมเล่น3ตัวพอแล้วก็ตีบอสเท่าที่ไหว นะครับอันไหนที่รู้สึกว่าตีบอสแล้วมันช้ามันนานผมจะไม่ตีตัวนั้นแหละ นะครับอย่างนาฬิกาเนี่ยผมก็ไม่ตีนะครับหรือว่าตัวเนี้ย ถ้าให้ผมไปตีมังกรผมก็ไม่ตี นะครับมังกรดินนะครับ ในรูทอบิทผมไม่ตีนะครับผมรู้สึกมันช้าไปผมก็เอาที่เหลือเอาแค่นั้นพอ ตอนนี้คือเล่นอย่างนี้ไปก่อนแล้วก็ตัวหลักที่เล่นนะครับผมก็ตีโอเคตีบอสทั้งหมดนะครับแล้วก็ เอาตัวไปฟาร์มด้วยแต่ในการฟาร์ม ต้องบอกว่ามันได้น้อยมากๆนะครับเพราะว่ามันต้องรอช่วง pool ที่เขาเติม pool กลับมานะครับบางครั้งเราเข้าไปตอนที่ pool หมดเนี่ย มันก็เล่นแล้วมันก็ไม่ได้อะไรอ่ะถามว่าจะไปเอา EXP หรอ EXP ก็ได้น้อยมากครับEXP ได้น้อย มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่ผมทำก็คือผมเล่นตัวหลักเยอะหน่อยนะครับ จากที่เมื่อก่อนวนแค่บอสแล้วก็จบก็อาจจะเล่นตัวหลักเยอะหน่อยเอาไปฟาร์มนิดนึงนะเวลาเหลือเอาไปฟาร์มหน่อยแล้วก็ เอาไป เก็บคือเก็บเลเวลในที่นี้ผมใช้วิธีการ เอา ไปเก็บ quest ตามเลเวลของเรา นะครับไปเก็บ quest อยู่ตอนนี้เพราะว่าเก็บ quest เนี่ยส่ง quest ทีนึงมันได้ EXP เยอะกว่า นะครับ แต่ถ้าเรามาตีแต่ละตัวเนี่ยโอ้โหขึ้นทีละ 0.1% 0.1% ผมว่ามัน มันเสียเวลามันช้าครับ เนี่ยก็คือการวางแผนประมาณนี้ส่วนถามว่าจะฟาร์มเพื่อให้ได้เงินเยอะๆเนี่ย ผมบอกเลยผมพูดตรงๆนะครับว่า หนึ่งเลยตอนนี้ pool มันเริ่มหมด นะครับมันได้น้อย2ณตอนนี้เนี่ย ราคาเหรียญ NXPC เนี่ยมันตกมาก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราประเมินด้วยเลเวลของผมเนี่ยไม่ได้สูงมาก และเสียเวลาในการเล่นต่อชั่วโมงเนี่ยเราได้ไม่กี่เนโซนะครับ ถ้าแปลงออกมาแล้วเนี่ยไม่กี่เนโซแลกออกมาเป็น NXPC แลกออกมาเป็นเอาพวกนี้คือคำนวณเป็นเงินบาทออกมาเนี่ย เท่ากับเราเสียเวลา1ชั่วโมงไปโดยที่ได้เงินมาไม่กี่สิบบาท ผมว่าก็ ไม่เอาดีกว่านะครับก็เลยเอาเล่นเท่าที่ไหว คือเล่นเพื่อรอคลาส5เข้ามาถ้าคลาส5มาเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะนะครับนี่คือการวางแผน ประมาณนี้ของผมนะครับของเพื่อนๆไม่รู้เป็นยังไงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นประโยชน์จริงๆก็เพื่อนๆเอาเทคนิคตรงนี้นะครับ ลองไปบริหารจัดการของ Account ของเพื่อนๆดูแล้วกันว่าเรามีตัวละครแบบนี้แล้วเราจะวางแผนยังไงดีหรือว่าจะเลิกเล่นไปก่อนรอคลาส5กลับมาหรือยังไงก่อนก็แล้วแต่นะครับก็ว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับโอเคครับสวัสดีครับ